ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คน พี่น้องครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิพามาจวดกับลาวพัฒนาเลยพี่น้องนะครับ ของเช้าวันที่14พี่น้องลาวพัฒนาออกวันที่15ได้พี่น้องเด้อ สำหรับ7สำนัก7อาจารย์กระสร้างความ พึงพอใจ ได้สร้างความ รอยยิ้ม กับเสียงหัวเราะให้พี่ให้น้อง ไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามผลงานของปู่สอนพี่น้องนะครับ ว่าแนวทางเพิ่นเข้าหรือหลุดเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นพี่น้องนะครับถ้าผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ กลุ่มพ่อใจดี พี่น้องนะครับของกลุ่ม VIP เนาะพี่น้องเนาะสำหรับกลุ่ม VIP พี่น้องนะครับรายเดือนเดือนละ200 บาทพี่น้อง ลาวไทยฮานอยนะพี่น้องเด้อนะครับถ้าผู้ใดสนใจพี่น้อง ID Line 0811083194ได้พี่น้องเด้อ นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับสมัครแล้ว ก็อย่าลืมส่ง สลิปมาพ่อใจดีจะได้ดึงเข้ากลุ่มพี่น้องสำหรับตัวฟันตัวเจาะพี่น้องอยู่ในกลุ่ม ทอนั่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวฟันตัวเจาะ นะครับ คนละหนึ่งคู่คนละหนึ่งชุดของ7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนักตัวใดแน่นตัวใดนะครับชอบตัวใด เดี๋ยวพ่อใจดีจัดให้พี่น้องนะครับฟันให้ไม่ต่ำกว่า บ่เกินบ่น่าสิเกินน่ะพี่น้องบ่น่าสิเกิน4คู่หรือว่าสิน้อยกว่านั้นถ้าแนวทางมาชนกัน พี่น้องหน้ามาที่สุดเอามาเป็นตัวเด่น4คู่เสียให้เจาะให้พร้อมเด้อพี่น้องนะบ่แม่นว่าบ่เจาะ4คู่เจาะให้ด้วยนะครับ พี่น้องครับเฮามาตามแนวทางของ ปู่สอนกันเลยพี่น้องนะครับ แนวทางลาวพัฒนาปู่สอนพี่น้องวันที่15เด้อ นะครับใส่วันที่ก่อนพี่น้องมันสิลืม มันสิหลงนะครับ วันที่15พี่น้อง วันที่15วันที่15คือลาวพัฒนาออกพี่น้องเอาทุน ไปอัดกับรัฐบาลไทยเด้อ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ15 มกราพี่น้องนะครับ2568พี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางลาวพัฒนาปู่สอนพี่น้องนะครับ วันที่15 มกราคม 2568ลาวพัฒนาปู่สอนพี่น้อง ลาว พัฒนา ปู่สอนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แนวทาง อาจารย์ได้รุด เพิ่นแก้ไขเราได้พี่น้องเด้อนะครับแก้ไขมาสู้กันต่อพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่ง บน ล่าง นะครับ ลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างเด้อ1กับ5พี่น้อง ปู่สอนวิ่ง1กับ5พี่น้องนะครับก่อนสิไปเบิ้งเพิ่นจับคู่เฮาก็ต้องมาเบิ้งย้อนหลังของปู่พร้อมเนาะ นะครับว่าเพิ่นเข้าหรือเพิ่นหลุดงวดที่ผ่านมานะครับพี่น้องสิได้สำบายใจนะครับ แนวทางแต่ละปูแต่ละสำนักพี่น้องบ่ธรรมดาพี่น้องนะครับ ก็ถือว่า บ่สุดยอดแต่ก็ใช้ได้พี่น้อง แต่ก็บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังกันแน่นอนนะพี่น้องนะครับพี่น้องมาเบิ่งแนวทางของปู่สอนพี่น้องงวดที่ผ่านมาของประจำวันที่13 มกราคมคือมื้อคืนนี้พี่น้องนะครับลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งบนล่าง6กับ8พี่น้อง เข้าไปที่8เม็ดเดียว จับคู่6 2 6 4 6 7 6 8 8 0 8 2 8 4 8 7ตรงตรงเลยพี่น้อง87แนวทางออกบน733นะครับออก733พี่น้องนะครับ ล่างออก87ตรงตรงพี่น้อง บ่ธรรมดานะครับถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องนะครับไม่ธรรมดาเลยสำหรับแนวทางปู่สอนพี่น้องมื้อนี้เพิ่นสิจับคู่ยังไห้พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้อง นะครับตามมาพี่น้องนะครับดูปู่สอนจับคู่เด้อ นะครับ ปู่สอนจับคู่พี่น้องนะครับ ปู่สอนจับคู่ให้พี่น้องนะครับ1 0 1 2 1 4 1 5นี่คือแนวทางของปู่สอนจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย ชุดที่2พี่น้องปู่สอนจับยังไงเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งมาพิจารณากันเนาะพี่น้องเนาะนะครับแนวทางของปู่สอนที่ถือตาถือใจพี่น้องบ่นะครับ อย่างไรพี่น้องก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้หลายพี่น้องให้กำลังใจพ่อใจดีน้ำแน่พี่น้อง นะครับ ชุดที่2ของปู่สอนพี่น้องนะครับ5 0 5 1นะครับ5 2 5 4พี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางของปู่สอนจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย ขึ้นอยู่กับโชคกับวาสนากับพี่กับน้องเด้อนะครับ มักตัวใด นะครับ ถ้าว่าหลายตัวพี่น้องก็ต้องเข้ากลุ่มฟันเบิ่งตัวเจาะพี่น้องจะได้ทุนหน่อยได้หลาย ลงทุนน้อยได้เยอะนะพี่น้องเนาะสำหรับกลุ่มพ่อใจดี นะพี่น้องเนาะนะครับ ลงทุนน้อยได้เยอะพี่น้องนะครับสำหรับกลุ่ม VIP พ่อใจดีพี่น้องนะครับ พี่น้องครับวันที่15มกราคม2568ลาวพัฒนาปู่สอนพี่น้อง วิ่งบนล่าง1กับ5เด้อ จับคู่10 12 14 15 50 51 52 54พี่น้องนะครับบ่ได้ฟันบ่ได้เจาะให้ได้พี่น้องเด้อ ฟันเจาะลงกลุ่มเท่านั้นพี่น้องกลุ่ม VIP ถ้าใครต้องการซอยหนุนซอยอยู่พ่อใจดีพี่น้อง นะครับ ID ไลน์พ่อใจดี 0811083194ได้อพี่น้องเด้อ นะครับ หมายเลขบัญชีธนาคารกสิกรพี่น้อง 154376097 4เด้อเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่สอนกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นได้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ